OIC อ๋อ มันเป็นอย่างนี้นี่เอง หนูชื่ออะไรลูก
ชาชาค่ะ
ชาชาอายุเท่าไหร่แล้วคะ
6 ขวบค่ะ
หนูชอบอะไรงานอดิเรกของชาชาเธอทำอะไรครับ ชาชาชอบทำอะไรอีกไหมลูก
การ์ตูน
ดูการ์ตูนเหรอ
สวัสดีค่ะ ชื่อแองจี้ค่ะ อายุ 12 อยู่โรงเรียนฤทธิยวนาลัยค่ะ
น้องแองจี้งานอดิเรกชอบทำอะไรบ้างครับ
ชอบวาดรูปเล่นกับน้องแล้วก็ดูการ์ตูนเล่นเกมค่ะ
อ๋อเล่นเกม เล่นกีฬาอย่างอื่นไหมแองจี้เล่นกันอย่างอื่น
เล่นทุกอย่างเลย
เล่นทุกอย่างยกตัวอย่างที่ชอบที่สุด
ว่ายน้ำแล้วก็เล่นแชร์บอลวิ่งค่ะ
อ๋ อพี่ชื่อพี่ปอนะครับทำงานอยู่ที่มูลนิธิเพื่อเด็กพิการนะครับ ในตำแหน่งเจ้าหน้าที่สื่อสาร และแบ่งปันเพื่อเด็กพิการของมูลนิธิเพื่อเด็กพิการครับ
ทำไมพี่ปอต้องนั่งรถเข็นด้วยอะคะ
พี่ปอเป็นคนพิการนะครับ พิการเขาเรียกว่าพิการทางการเคลื่อนไหวเนาะแล้วก็ส่วนพี่ปอเวลาไปไหนมาไหนเนี่ยก็จะใช้รถเข็นตลอดเลย
ค่ะ
นะครับ แล้วก็การเดินทางก็จะมีทั้งรถแท็กซี่เนาะหรือการเคลื่อนย้ายตัวขยับตัวก็จะยากลำบากหน่อยที่ถ้ามันขรุขระเนี่ยไม่ได้เลยที่มันเป็นทรายที่เหมือนแองจี้บอกว่าที่พี่ปอถามแองจี้แหละว่าถ้าชอบไปไหนชอบไปทะเลอะไรเงี้ย ทะเลเนี่ยพี่ปอไปไม่ได้เพราะว่ารถวีลแชร์เนี่ยมันเข้ายำลำบาก
ค่ะ
นะครับ
แล้วพี่ปอขารู้สึกไหมคะ
ขารู้สึกไหมรู้สึก คือด้วยที่เด็กสมองไอ้โรคที่พี่ปอเป็นคือสมองพิการคือสมองส่วนที่ควบคุมการเคลื่อนไหวถูกทำลาย ไม่ใช่อัมพาตอย่างเงี้ยรู้สึกเจ็บ เหมือนกันร้อนเหมือนกันเลยครับ
จิ้มได้ไหมคะ
ลองชาชาลองจิ้มดูลองจิ้มที่มือก่อนลองจิ้มที่มือก่อน รู้สึกตรงนี้ลงดิ รู้สึกค่ะ เดี๋ยวพี่ปอจะหลับตา แล้วชาชาจิ้มดูว่าชาชาจิ้มกี่นิ้วนะลูก1 2 3นะ โอ้เป็น10เลย เอาอีกสักนิ้วหนึ่ง
ต้องขา
ที่ขาที่ขาลูกที่ขา ฟ้าเป็น10เลย1 2 3
พี่ปอเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาได้ไหม
พี่ปอเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาได้ เหมือนกับชาชาเลย แต่ว่าพี่ปอต้องจับสองมือแบบนี้อึ๊บ ถ้าจะตรงๆก็อย่างนี้เลย ถ้าทางซ้ายก็เลี้ยวทางซ้ายเลี้ยวขวาขวา สามารถเลี้ยวไปไหนมาไหนได้เลยชาชาอยากลองไหมชาชาอยากลองไหม เราจะลองไปอยู่ตรงเนี้ย วนตรงเนี้ยนิดนึงได้ปะชาชาลอง แต่ว่าเดี๋ยวพี่ปอจะบอกก่อนว่ามันต้องจับยังไงแล้วลูกชาชาวางหมอนก่อนเดี๋ยวพี่ปอปลดเบรกชาชาช่วยปลดเบรกหน่อยปลดเบรกเบรกนี่ลูก1 2 3โอ้เก่งข้างนี้ด้วยลูกชาชาข้างนี้ด้วยข้างนี้ด้วยอัน1 2 3อู้เก่งมากเลยชาชาจับตรงนี้ลูกจับตรงนี้
ลูกโป่งอะ
จับตรงนี้โอเค ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวลูกโป่งมันหลบเลยโอเคไปชาชาเห็น หนักไหมชาชาหนักไหม หนักไหมลูก ชาชาหนักไหมครับ ชาชาหนักไหม รถเข็นหนักไหม
จะหนักไหม
หนักไหมตอนนี้พี่โบ
หนักค่ะ
มึนหัวไหมชาชาคิดว่า
โอ้ย
อุ้ยชาชานึกว่าพี่ปอมึนหัวไหมเมื่อกี้หนึ่งรอบอะลูก ชาชาคิดว่าไงลูก มึนไหมพี่ปอมึนไหม หนึ่งรอบอะมึนไหมชาชาคิดว่ามึนพี่ปอมึนเลยหลายรอบก็มึน
เอาสั่งงานได้เลยลูกอยากไปไหน
ตรงไป
ดังๆตะโกนดังๆ
เลี้ยวซ้าย โอ้ยตกไป
ทำไงกันเดี๋ยวลงโมชั่น
จะลงโมชั่น
เอา
ใจเย็นๆใจเย็นๆ
เดี๋ยวนะ โอ้ยจ้า
เข็นถอยหลังโอเคถอยระวังมือระวังมือเขาเหรอเอามือนี้ก่อนเอามือนี้ก่อน เอามือนี้โอเคหนูสั่งอย่างเดียว
สั่งเลย
สั่งอย่างเดียวลูก
อยากไปไหนแต่อยู่ในเขตสีขาวนะ
เลี้ยวขวา
เลี้ยวขวา แล้วไงต่อ
ตรงไป
ตรงไป ไงต่อ
วน
วน แล้วไงต่อ
วนต่อไป
วน
วนเร็ว
แล้วไงต่อ
แล้วก็ตรงไป
ชาชา ชาชา
ตรงไป
ชาชา
เลี้ยวซ้าย
ชาชามึนไหมเมื่อกี้มึนไหม
ไม่มึน
ไม่มึนเหรอ
ไม่มึนค่ะ
ไม่มึนค่ะ
พี่ผมมึนนะเมื่อกี้ มึนหรือยังมึนหรือยังชาชามึนหรือยัง
ชาชาไม่มึนแต่พี่มึนแล้วนะ
มึนหรือยังเพราะว่าพี่เองจี้มึนแล้วล่ะ
หยุด
ชาชาเข็นมาหาพี่บอกไปตรงมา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 
หยุดก่อนหยุด อย่าพึ่งใจเย็นๆอย่าไปชวนพี่ปอ
ถ้าจะเลี้ยวทำไงพี่ปอสอนหน่อย
อ๋อถ้าเลี้ยวนี่เลยแบบนี้เลย จับ เลี้ยวปุ๊บขยับนี้
เสีย
โอ้
ไปแล้ว
เลี้ยวอีกที
ช้าช้า ครับนี่ปึ๊บเลี้ยวก่อน
เลี้ยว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 ก่อนเลี้ยวก่อนเลี้ยวก่อน
ยากไหม หนูยากไหมลูก ยากไหม เล่นมาตรงๆเบรก จับนิ่งๆเลยจับตรงนี้เลยแล้วก็เบรกรถไว้
จับตรงนี้
เราเบรก
จับสมมติว่าเข็นอยู่จับจับจับ
เข็นอยู่ นิ่งปึ๊บหยุดแล้วก็จับเบรกด้วยกัน
ดึงเบรก
ทางนี้กึ๊บซ้าย
อีกข้าง
ขวาอึ๊บ นิ่งๆเลย
เนี่ยไปไม่ได้
เรียบร้อยไม่ได้ละ แองจี้มาแล้วก็วนรอบนี้ลองดู ช้าๆนะ เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวไงเลี้ยว เก่งเยี่ยมเยี่ยมหมุนอีกหมุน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 อย่าให้ชนนะเมื่อกี้อย่าให้ชนนะ อย่าให้ชนนะเลี้ยวไป วนไป วนไปเลขแปดปึ๊บหรือปึ๊บเก่งเก่งเบรกทยอยได้โอเคไปเรื่อยๆโอเคไปเลยไปเลยไปเลย ไปเลยไปเลยไปเลย ถึงไหมโอเคเฉียดนิดนึงโอเคเกือบแล้วโอเค
วนกลับมือที่เดิมวนมากลับที่เดิมแล้วหันหน้ามองไปที่เดิมโอเคเป็นยังไงบ้าง
โอเค อ่ะเอ็งจี้เป็นไงบ้าง
ถอยหลังนี่ถอยหลังไปอยู่ระนาบเดียวกับพี่ปอดิ
ถอยหลังถอยหลังถอยหลัง
รู้สึกสับสนซ้ายขวามากเลย
สมมติที่เราจะหมุนมาเมื่อกี้ที่หนูไอ้นี่กับน้องใช่ป่ะถ้าเราจะหมุนล่ะเรานี่เลย แต่เมื่อเดี๋ยวก็หมุนได้ ใช่ป่ะ
โอ้โห
ลองดู
อันนี้ท่ายาก ไม่ได้ไม่เป็นไรลูกไม่ซีเรียส
โอเคค่ะ หมุน
แบบไหน
น้อง
อ๋อมันไม่มั่นใจตรงนี้นะ
มั่นใจ มั่นใจว่าอุปสรรคอ่ะ แล้วเลย
ค่ะ
มือหนึ่งนิ่งค่ะมือซ้ายนิ่งมือขวาปั่น มือซ้ายนิ่งมือขวาปั่น อ่ะ โอเค
เดี๋ยวนะ
ซ้ายนิ่งขวาปั่นซ้ายเยี่ยมซ้ายนิ่งขวาปั่นซ้ายนิ่งขวาปั่น
เออ
ขวานิ่งซ้ายปั่น ขวานิ่งซ้ายปั่นถอยหลังได้เราถอยหลังได้เราถอยหน้าถอยหลังได้เลย เราสามารถถอยหลัง เดินหน้าได้เลย โอเค เริ่มคล่องแล้ว
เรา คือ OIC อ๋อ มันเป็นอย่างนี้นี่เอง
อาชา
มาแล้วค่ะ
อ่ะ ถามแองจี้ก่อนเลย เมื่อกี้ที่ลองนั่งรถเข็นเป็นยังไงบ้างคะ
ปวดมือค่ะ
ปวดมือเหรอเกร็งเหรอ
ปวดมือใช่มันต้องใช้มือบังคับเยอะมากเลย
แล้วระหว่างเข็นเฉยๆกับเข็นที่มีเครื่องกีดขวาง ยังไงยากกว่ากัน
เข็นแบบหมุนซ้ายหมุนขวาไม่คิดค่ะ มี ตัวอุปสรรค
มีตรงกัน ยากกว่าใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวนะขออนุญาตถามน้องชาชาก่อนชาชาเมื่อกี้สนุกไหมคะ
สนุก
สนุกเหรอคะ แล้วกลัวไหม ชาชากลัวไหม ถ้าสมมติว่าชาชาเข็นคนเดียวจะได้ไหมคิดว่า
เช่นเดียวค่ะ
เข็นเหมือนพี่เองจี้ได้ไหม
แต่ที่คุณจี้ไม่จับ
ใช่ที่ไม่จับเลยเมื่อกี้ หนูกล้าไหมลูก ข้าเหรอ
จริงนะป้า
แล้วยังไงบ้างเมื่อกี้สนุก ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวต่อนะเฮ้ย เก็บนะ
เมื่อกี้หลังจากที่เราลองนั่งรถเข็นแล้วเนาะ คิดว่าตรงไหนรถเข็นวีลแชร์เนี่ย
อืม
ไปได้สะดวกบ้าง
ตรงทางตรงกว้างๆอะค่ะ
แล้วตรงไหนมึงว่าไปได้ยาก
ตรงซอกแคบๆที่มี อ่า
ลูกโป่งค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้ว ถ้าสมมติห้องน้ำล่ะ
ยากมาก
ห้องน้ำ มัน
ห้องน้ำ
น่าจะลื่นนะคะแล้วก็มีขั้น
เหรอ เหรอ
ใช่
ชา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 ล่ะชาชาบอกว่ายากไหมครับเมื่อกี้ ยากไหมถ้าสมมติประตูแคบๆเข้าได้ไหมเมื่อกี้ชาชา
แคบๆแบบไหนคะ
แคบๆเหมือนประตูห้องน้ำชาชาบอกว่าพี่ปอจะเข้าไปห้องน้ำได้ไหม ชาชาคิดว่าเข้าได้ไหมลูก ไม่ได้ใช่ถ้ามันแคบอ่ะรถเข็นจะเข้าไม่ได้รถเข็นก็ต้องมีประตูกว้างมากกว่า90เซน
ค่ะ
รถเข็นถึงจะเข้าได้สะดวก ใช่ไหม
90 เซนกว้างขนาดไหนคะ
นี้เลยนี้เลยประมาณนี้เลยรถเข็น
เหมือนยักษ์เหรอ
กว้างกว่ารถเข็น เหมือนยักษ์ใช่ยิ่งยักษ์ยิ่งดีลูกประตูยิ่งยักษ์ยิ่งดียิ่งเข้าได้สะดวกเลย
พี่ปอคะทำไมพี่ปอต้อง นั่งรถเข็นทำไมเดินไม่ได้เหรอคะ
อ๋อสมองส่วนที่ควบคุมการเคลื่อนไหวถูกทำลาย
ค่ะ
ตอนน่าจะ7 เดือน นะครับที่พอคลอดก่อนกำหนด
ค่ะ อ๋อค่ะ
แล้วก็สมองส่วนที่ควบคุมการเคลื่อนไหวมันถูกทำลาย คุณหมอบอกว่าสมองส่วนที่คุมการเคลื่อนไหวที่มันถูกทำลายเกิดได้หลายสาเหตุ ของพี่ปอคลอดก่อนกำหนดแองจี้อยู่ในท้องคุณแม่กี่เดือน
ประมาณ9 เดือนค่ะ
9 เดือนใช่เพราะเราจะอยู่9เดือนแต่พี่ปออยู่แค่7เดือน ทำให้สมองส่วนที่คุมการเคลื่อนไหวมันถูกทำลายไป
แล้วคลอดก่อนกำหนด ทุกคนจะเป็นเหมือนกันหรือเปล่าคะ
คลอดก่อนกำหนดไม่บางคนก็ไม่เป็น
พี่ปอคะความพิการทางการเคลื่อนไหวเกิดจากอะไรบ้างเหรอคะ
ความพิการจากการเคลื่อนไหวเกิดได้หลาย ช่วงเวลาหรือช่วงอายุนะครับ
ค่ะ
ส่วนของพี่ปอเองก็คือ ตอนคลอดสมองขาดออกซิเจน
อ๋อค่ะ
บางเคสบางกรณีเนี่ยก็คืออาจจะเป็นทั้ง โรคพันคอในระหว่างที่อยู่ในครรภ์ของคุณแม่
ค่ะ
หรือจะเป็นเรื่องของ เป็นไข้สูงแล้วชัก
ค่ะ
ตกจากที่สูง
อ๋อค่ะ
เนาะอาหาร ไปติดที่หลอดลมเช่นเยลลี่เม็ดลำไย อะไรก็ตามที่ทำให้
ค่ะ
เลือดไม่สามารถไปเลี้ยงสมองเกิน4 นาทีขึ้นไป
สาเหตุของความพิการทางด้านการเคลื่อนไหวค่ะ มีเกิดได้จากหลายสาเหตุอย่างที่เราพบเห็นในปัจจุบันที่มากที่สุดก็คือเรื่องของอุบัติเหตุที่ทำให้บุคคลกลายเป็นบุคคลที่พิการทางด้านการเคลื่อนไหวนะคะ นอกเหนือจากนี้เนี่ยยังเป็นสาเหตุที่เกิดขึ้นจากในวัยเด็ก โดยแบ่งออกเป็นได้ 3 ระยะในสาเหตุของความพิการนะคะ อันที่ 1 ก็คือว่า ระยะก่อนการตั้งครรภ์นะคะ หมายความถึงว่ามารดาค่ะ ในระหว่างเรื่องของร่างกายอาจจะมีปัญหาทางด้านสุขภาพ อาจจะได้รับสารเคมี หรือว่ามารดาเนี่ยมีปัญหาโรคประจำตัวต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโรคเบาหวานหรือโรคความดันหรือมารดาที่เจ็บป่วยเนี่ยก็มีผลได้นะคะ ต่อมาระยะที่2ค่ะ เป็นสาเหตุหนึ่งเหมือนกันนะคะ ที่พบได้อยู่ก็คือในเรื่องของระยะระหว่างตั้งครรภ์ค่ะซึ่งอันนี้เนี่ยก็จะเจอในกลุ่มของคุณแม่นะคะ ที่ในระหว่างที่ลูกยังอยู่ในครรภ์เนี่ยมีปัญหาสุขภาพ เช่นบางคนระดับน้ำตาลสูงค่ะ มีโรคประจำตัวเกิดขึ้นนะคะ ในขณะที่กำลังตั้งครรภ์นะคะ รวมถึงเด็กที่อยู่ในครรภ์เนี่ยอาจจะมีได้รับผลกระทบ เช่นในเรื่องของการขาดสมองขาดออกซิเจนที่มีความนานมากกว่า 4 นาที ที่จะพบเจอบ่อยมากที่สุดอีกเช่นเดียวกันก็คือว่าในระยะหลังคลอดนะคะ ก็คือเมื่อคลอดออกมาแล้วเนี่ยนะคะ เด็กอาจจะมีในเรื่องของการเจ็บไข้ได้ป่วย เมื่อมีไข้สูงแล้วก็เกิดภาวะชักนะคะ และที่สำคัญที่สุดเลยที่เราจะพบเห็นในปัจจุบันมากที่สุด อย่างที่เราเคยได้ยินนะคะ เรื่องของ baby shaking ก็คือการเขย่าเด็กนะคะ อย่างบางคนเนี่ยก็จะรู้เท่าไม่ถึงการคิดว่าการเขย่าเด็กจะเป็นการกล่อม แต่ความเป็นจริงแล้วมันจะส่งผลกระทบให้สมองของเด็กนะคะ ได้รับความกระทบกระเทือน เลือดในสมองเนี่ยออกเลือดคั่งในสมองได้ก็ส่งผลเช่นเดียวกันนะคะ หรือว่าถ้าเด็กบางคนเนี่ยจมน้ำถ้าหากว่าจมน้ำแล้วสมองขาดออกซิเจนเกินกว่า 4 นาทีเป็นต้นไปอะค่ะ นั่นก็คือจะส่งผลให้เด็กเนี่ยมีโอกาสเป็นเด็กพิการนะคะ ทางด้านการเคลื่อนไหวได้
เรา คือ OIC อ๋อ มันเป็นอย่างนี้นี่เอง
กล้องไหน close up พี่ปอครับกล้องนั้นปะ
แล้วทำไมพี่ปอถึงขาดออกซิเจนเหรอคะ
พี่ปอคลอดก่อนกำหนดแต่ส่วนสาเหตุเนี่ยก็คือ จริงๆเห็นถุงก๊อบแก๊ปไหม ถุงก๊อบแก๊ปที่ซื้อขนม
ค่ะ
ตามร้าน
ค่ะ
ทีเนี้ยอันนี้เป็นคุณปู่ของพี่ปอเล่าให้ฟังนะ
ค่ะ
เขาบอกว่าพี่ปอพอคลอดออกมาสิปุ๊บเนี่ยหนูเห็นลูกมะนาวตำส้มตำไหม ใหญ่ไหมมะนาวแค่นี้เองมะนาวที่ตำส้มตำ
ค่ะ
นั่นแหละ ทางครอบครัวเขาบอกว่าพี่ปอหัวเท่านั้น
อ๋อ
แล้วก็ตัวเนี่ย เข้าขวดน้ำปลา ขวดน้ำปลาแค่ไหน ชาชาคิดว่าขวดน้ำปลาแค่ไหนลูก นี่แหละพี่ปอยาวแค่นี้แหละ แล้วลูกมะนาวอ่ะลูกมะนาวเท่าไหร่ลูกชาชาว่าลูกมะนาวแค่ไหนใช่ป่ะ โอ้ไม่ใช่นี่ตรงนี้ตรงนี้นี่เลย
มันแตงโมลูก
แตงโมแล้วเหรอโอเค
นี่เท่านี้
เท่านี้
มาวงกลมวงกลม
เอาวงกลมวงกลม ทีนี้ตัวเหมือนลิงเลยใครเห็นลิงบ้างชาชา ชาชาเคยเห็นลิงไหมลูก ฮะ จะใช่เห็นลิงไหม ไม่ใช่ เขาบอกว่าพี่ปอเหมือนลิงเลยมีขน นี่เหมือนลิงเลย ทางที่บ้านก็เลยบอกว่าเฮ้ย ยังไงพี่ปอก็ไม่รอดนะเองจี้ เขาก็เลยเอาพี่ปอใส่ในถุงที่พี่ปอถามว่าหนูรู้จักถุงก๊อบแก๊บไหมเอาพี่ใส่ในถุงนั้นแล้วก็ผ้าเปื้อนเลือดของคุณแม่
อ๋อ
แล้วก็มัดปากถุง
อ้าว
เขาก็ยังไงก็ตาย เอาวางไว้แล้วพี่ปอหายใจถุงว่าก็เลยกระดิกก็เลยมีคนสังเกตว่าเฮ้ยถุงมันกระดิกนี่เด็กยังไม่เสียชีวิตนี่ เขาก็เลยฉีกถุง เอามาล้างทำความสะอาด
อ๋อ
พี่ปอก็เลยคิดว่าพี่ปอคงขาดอากาศหายใจตอนที่เล่นถุงก๊อบแก๊บนั่นแหละด้วย
อ๋อ
ถ้าหากว่าตั้งแต่แรกเกิดอะค่ะบางทีถ้าตั้งแต่คุณพ่อคุณแม่ค่ะถ้าเกิดว่า ไปฝากครรภ์ตั้งแต่เนิ่นๆแล้วก็ ทราบว่ามีความผิดปกติอะไรแล้วเราป้องกันตั้งแต่ณตอนนั้นน่ะค่ะมันก็เป็นวิธีการหนึ่งที่ทำให้ป้องกันการเกิดลูกที่พิการได้ค่ะ ส่วน สาเหตุความพิการอื่นๆอย่างเช่นการใช้รถใช้ถนนแน่นอนค่ะถ้าเกิดเราขับรถโดยไม่ประมาทใช่ไหมคะอุบัติเหตุก็ไม่เกิดหรือว่าเราสวมหมวกกันน็อกเราคาดเข็มขัดนิรภัยอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะช่วยลด การเกิดความพิการได้ถ้าหากว่าเป็นความพิการที่เกิดจากโรค NCD อย่างเงี้ยอันนี้คือสำคัญมาก ถ้าหากเรารู้ตัวเองและป้องกันตัวเองไม่ให้เป็นโรคเหล่านั้นได้ก็จะดีค่ะพวกอาหารการใช้ชีวิตประจำวันการออกกำลังกายการพักผ่อนที่เพียงพอพวกนี้ถ้าเราปฏิบัติตัวเองได้ถูกต้องค่ะตามหลัก สุขอนามัยมันก็จะลดอัตราการเกิด NCD ได้แต่ถ้าหากเกิด NCD แล้วเราก็ควรที่จะรู้ตัวว่าเราจะป้องกันตัวเองยังไงให้ควบคุมโรคให้อยู่ในภาวะที่ปลอดภัยนะคะไม่เป็นสาเหตุที่จะทำให้เกิดความพิการอย่างเช่นคนเป็นเบาหวานก็จะต้องปฏิบัติตัวเองให้ถูกต้องรับประทานยาให้สม่ำเสมอค่ะควบคุมระดับน้ำตาลให้ดีค่ะจริงๆคนอายุมากทุกคนที่เราเห็นก็ไม่ใช่ว่าทุกคนจะพิการไปทั้งหมดใช่ไหมคะ ทุกคนที่สูงอายุแน่นอนมีความเสื่อมอยู่แล้วแต่หากเรารู้จักวิธีการปฏิบัติตัวค่ะเราก็จะป้องกันไม่ให้เกิดความพิการได้ค่ะ
แองจี้คิดว่าพี่ปอทำอะไรไม่สะดวกบ้าง ในชีวิตประจำวันนะครับ
อืม ข้ามถนน แล้วก็
เข้าห้องน้ำ
อะไรนะลูก
เข้าห้องน้
เข้าห้องน้ำ
เข้าห้องน้ำแล้วอะไรอีก
ำอ่า
ไปรษณีย์
เวลาพี่ปอจะขึ้นสะพานลอยพี่ปอทำยังไงล่ะคะ
โอ้ขึ้นสะพานลอยไม่ได้เลย
อ๋อ
ใช่แต่บางสะพานลอยบางที่จะมีลิฟต์ สำหรับคนพิการขึ้นได้แต่ไม่มี ครับ
ซักผ้า ตากผ้าจ้ะค่ะ
ตากผ้าสูงๆลำบากใช่ไม่ได้
แล้วถูพื้นกวาดบ้านทำได้ไหมคะ
อ่า ตัดพื้นมาบ้านได้พี่ปอสามารถทำได้แต่ก็ต้องอยู่บนรถเข็นนะเอาใหม่ลูก เอาชาชาคิดอะไรพี่ปอหยิบได้ไหม คิดว่าพี่ปอหยิบได้ไหมลูกเดี๋ยวพี่ปอจะลองนะ ว่า หยิบได้ปะ ไม่ได้พี่ปอหยิบไม่ได้แต่ว่าถ้าชาชาช่วยพี่ปอหยิบได้นะชาชาหยิบขึ้นมา ขอบคุณค่ะเนี่ยพี่ปอหยิบได้ ถ้ามีสถานการณ์เนาะก็อยากให้หนูเห็นคนพิการเนาะหนูก็สามารถที่จะไปช่วยได้ ยกตัวอย่างเช่นอาจจะเหมือนเองที่ถามแหละถ้าข้ามถนนได้ไหมได้แต่ว่าต้องมีคนช่วยด้วยความปลอดภัยแต่ว่าถ้าหนูจะช่วยหนูก็ต้องไปถามเขาก่อนนะว่าเขาจะให้หนูช่วยไหมเขาจะไปที่ไหน
อ๋อ
รถเข็นแบบนี้ต้องเข็นแบบไหน
เมื่อกี้ที่ได้ลองนั่งรถวีลแชร์รู้สึกไงบ้างคะ
รู้สึกบังคับลำบากแล้วก็ ปวดมือค่ะ
อะไรยาก
ตรงหมุน ใช่ตรงหมุนยากค่ะมันต้อง รู้สึกงงๆซ้ายขวา เหมือนเวลาจะไปทางซ้ายต้องจับทางขวา แล้วก็จับทางขวาหมุนทางซ้ายต้องล็อกเอาไว้ส่วนอยากไปทางซ้ายก็ต้องจับทางขวาล็อกแล้วก็หมุนข้างขวาข้างซ้ายค่ะ
แล้วพอได้ลองแล้วแบบเราคิดยังไงกับคนนั่งวีลแชร์รู้สึกแบบ รู้สึกว่าเฮ้ยเออเขายากนะเห็นใจเขามากขึ้นอะไรแบบนี้บ้างไหมครับ
ใช่ รู้สึกว่าเขาจะต้องแข็งแรงมากเลยตรงแขนเพราะว่า นั่งแป๊บเดียวก็เมื่อยแล้วแล้วเขาต้องไป หนูคิดว่าถ้าสมมติเขาต้องไปแบบที่ไกลๆแล้วไม่แล้วเขาไปคนเดียวอะคงลำบากน่าดูเลย
อย่างนี้เราอยากช่วยอะไรเขามากขึ้นไหมพอได้ลองอะไรเงี้ย
อยากช่วยมากขึ้นเลยถ้าเจอก็อยากจะช่วยแต่ไม่รู้ว่าเขาจะให้หรือเปล่า
ถ้าถามเมื่อกี้นั่งรถเข็นสนุกไหม
สนุกค่ะ
สนุกตรงไหนอะ สนุกตอนทำอะไรลูก
สนุกตอน วนไปวนมา
อยากเล่นอีกไหม
อยากค่ะ
ถ้าเจอกับพี่ปอแล้วรู้สึกยังไงบ้างคะพี่ปอน่ารักไหม
พี่ปอน่ารักค่ะ
น่ารักตรงไหนคะ
น่ารัก
ใจดีเหรอ
ตรงขา
Oh I see อ๋อ อย่างนี้นี่เอง Oh I see อ๋อ มันเป็นอย่างนี้นี่เอง